สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่น้องหมีเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้น้องหมีนะคะก็จะพามารีวิว High School in OK Street นั่นเองนะคะ เรียกว่าOK High นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องศิลปะนะคะ จะมีเครื่องปั้นดินเผา มีแปรง มีสี แล้วก็มีกระดาน แล้วมีรูปภาพติดด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชิโร่นะคะ เป็นลูกอมนั่นเอง คล้ายๆเมนทอสเลย อร่อยจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทิชชู่ใหญ่บิ๊กเบิ้มจ้า นี่ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะคะ แต่น้องหมีเอาของออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหมีจะเอาไปเล่นละครด้วย อันนี้น่ารักมากๆเลย ช่วงนี้นะคะ โทก้าเนี่ยบั๊กบ่อยมากน้องหมีเลยนะคะ โมโหมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เจนนั่นเองนะคะ อาจารย์เนี่ยสอนทุกวิชาเลย ไม่แน่ใจว่าสอนทุกวิชาจริงหรือเปล่า เพราะว่าน้องหมี EP นี้นะคะ น้องอีจะรีวิวแค่ชั้นที่ 1 เท่านั้นนะคะ วอลเปเปอร์อาจารย์ อันนี้ก็จะเป็นดาวโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นล็อกเกอร์ของน้องอีเองนะคะ อันแรกรกๆเนี่ย เพราะว่าน้องอีชอบเก็บของมานะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมี 3 ชั้นด้วยกันนะคะ เราไปดูชั้นที่ 2 กันเลย แล้วน้องอีนะคะจะมารีวิวแบบละเอียดอีกรอบนึง โอเค คนนี้นะคะก็จะเป็นสภานักเรียนเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล็อกเกอร์กัน โห ล็อกเกอร์คนนี้แบบฮาโลวีนคนนี้ว่างเปล่าเลย ก็จะเป็นล็อกเกอร์แบบ preppy อ่ะทุกคนรู้จักไหม นี่ก็จะเป็นวงดนตรีของทางโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบกีฬา ห้องน้ำ ดูซิว่าคุณมีอะไรบ้าง เป็น high school แล้วนะคะเนี่ย อ๋อ นี่คือ อ๋อ โอเค ทุกคนน้องหมีคงไม่ต้องอธิบายใช่ไหมว่ามันคืออะไร อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟ โอเค แบบไฟไหม้ นี่ก็จะเป็นที่เติมน้ำนะคะ แล้วเราไปดูชั้น 3 กัน ถึงชั้น 3 แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครูใหญ่นะคะ หรือว่าผอ.โรงเรียน เออ คนนี้สิ คนนี้ผอ.คนนี้คุณครูอีกท่านหนึ่ง นี่ก็จะเป็นห้องปฐมพยาบาลไปในตัวด้วยเลยนะคะ อาจารย์ชอบธรรมชาติมากๆเลย นี่ก็จะเป็นห้องของครู นี่น่าจะเป็นห้องแบบวิชา วิชาอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะทุกคน อยากได้อันเนี้ย กิ้งกิ้ง ขอให้นักเรียนทุกชั้นเรียนของทุกชั้นนะคะ ขออภัยค่ะ ทุกชั้นของ 3 ชั้นใน High School หรือว่า Street High นั้น ลงมาเรียนได้ที่ชั้น 1 ค่ะ ด้วยวิชาวิทยาศาสตร์วิชาแรกของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ เจนนิเฟอร์ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เธอสวยเป็นพิเศษเลยนะ ขอบคุณนะจ๊ะ นี่สตีฟเข้ามาวันแรกเขามีนักเรียนน้อยจัง โรงเรียนเนี้ยเข้ายากมากเลยนะเจสัน คิดไว้ด้วย อ๋อ sorry แค่เปิดวิชาใหม่วิชาแรกของฉัน วิชาโปรดสุดโปรด นั่งข้างกันไหมเพื่อน เอาเด้ เออ ฉันอยากนั่งเบาะนุ่มๆจัง แต่ฉันไม่ได้เป็นคนตืดๆนะจ๊ะ เฮ้ยแก colorful ทำไมแกชื่อยาวจังอะ เฮ้ย สภานักเรียน สภานักเรียนไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นเด็ก popular เฉยๆ อ้าวเหรอ ไปนั่งข้างกันไหม โอเค ฉันขอเอาสมุดก่อนนะ วิชาแรกเป็นวิชาวิทยาศาสตร์เหรอ นี่คือสมุดของฉัน จะโทรศัพท์ไปด้วยละกัน อันนี้ฉันจดไว้แบบละเอียดละเอียด อันนี้ลืมไป นี่ของฉันเอง เอ๊ะ แต่ฉันลืมสมุดแฮะ ไปบอกอาจารย์ดีกว่า อาจารย์คะ หนูขอโทษด้วยนะคะ วันนี้หนูลืมเอาสมุดวิทยาศาสตร์มา ไม่เป็นไรจ้ะลูก ดูกับเกี้ยมอีไปก่อนนะ ค่ะอาจารย์ เกี้ยมอีฉันขออ่านหน่อยดิ ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันขอวางไว้บนโต๊ะก่อนนะ เราจะได้นั่งอ่านด้วยกัน ฉันชอบอะไรแบบนี้มากเลย จะได้อยู่กับเพื่อนๆสักที ฉันลืมเอาหนังสือมาหน่อย เดี๋ยวฉันไปเอาก่อนนะ ได้ ล็อกเกอร์อ๋อไม่นะ มีแต่ขนมอ๋อว่าแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้มันของยายอิซาเบลล่านี่ ฮ่าฮ่า นี่ เธอ ว่าไง ให้แฟนเธอยืมหนังสือเธอเลยได้ปะได้ดิ ได้ดิ เดี๋ยวฉันดูในโทรศัพท์ก็ได้ ฉันถามอาจารย์มาเมื่อเช้านี้ โอเคจ้ะ นี่แฟนเธอให้อ่ะ แฟนเธอทั้ง popular ที่สุดในโรงเรียนด้วยนั้นเนี่ย เออ นายนั่งเลย ฮ่าวันนี้ฟิลลี่ไม่มา ค่อยๆเดินแล้วลูกแม่ หนูลืม wheelchair ไว้ทำไม ขอโทษค่ะแม่อึ๊บฮะ ฟิลลี่ นี่นี่ เธอลืม wheelchair ไว้ เมื่อวานฉันโทรหาเธอไม่ทัน เธอไม่รับสายของฉันตั้ง 84 สายแน่ ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะคุณครูเจ อ้าว ฟิลลี่ คุณนึกว่าเธอจะไม่มาซะแล้ว ใช่ใช่ฟิลลี่ ทำไมมาสายแปลกๆ โอ้ยลูกจ๊ะ แม่ตามหา wheelchair ของเธอมานานมากแล้ว โอ้ แม่ลืมไปว่า เมื่อวานนี้ฟิลลี่บอกแม่ว่า ฟิลลี่ลืม wheelchair ไว้ที่โรงเรียน แถมเมื่อวานฟิลลี่ไม่ได้ดูโทรศัพท์เพราะว่าฟิลลี่ชอบอ่านหนังสือมาก แล้วฟิลลี่เนี่ยไม่ได้เป็นเด็กติดโทรศัพท์มากเท่าไหร่ แถมฟิลลี่ปิดเครื่องอีกด้วย ก็ว่าละค่ะคุณแม่โทรไปตั้ง 84 สายไม่เห็นรับสายหนูเลย วันนี้ฟิลลี่เอาโทรศัพท์มาไหมคะเอามาสิจ้าเดี๋ยวแม่เอามาแป๊บนึง ฟิลลี่ เอาไปเก็บไว้รักษาไว้ให้ดีๆด้วยนะจ๊ะลูก ค่ะแม่ แม่ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับ โอเคนะจ๊ะฟิลลี่ คาบแรกเราเนี่ย เอ้ย คาบแรกเราเนี่ย จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะจ๊ะลูก ทุกคนมีสมุดกันบ้างไหม หนูมีแต่โนเกีย หนูลืมไป หนูลืมสมุด นี่นี่ฉันเก็บมาให้เธอไว้ด้วยอะ นี่นี่ฟิลลี่ของเธอหรือเปล่า มีสีสันขนาดนี้ เดี๋ยวฉันวางให้นะ ลุกก่อนนะ วิสมุดตก ไม่เป็นไร ฉันหมุนล้อวีลแชร์ของฉันก็ได้ นี่จ้ะฟิลลี่ ขอบคุณมากนะเกี้ยมอี๋ เรามาเริ่มเรียนกันนะจ๊ะลูก ปลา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  จุด นี่คือสิ่งสำคัญที่จะได้เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ และสอบเข้า สอบเข้าอะไรคะ มหาลัยล่ะ ถ้าแปลกๆส่วนนี้เป็นเนื้อหาสำคัญที่ควรจะจดจำไว้ในตึ๊ดๆของเธอนะ ส่วนนี้นั้นฉันแค่ทำไว้เป็นคร่าวๆเฉยๆนะ สีแดงของฉัน เพราะฉะนั้นเธอจดให้ฉัน ฉันจะลบละ อาจารย์คะ อาจารย์ไม่เห็นบอกพวกเราเลย โอ้ยกิมอีหนูลืมไปหรือเปล่า อาจารย์แค่สรุปและเฉลยเท่านั้น อ๋อ อาจารย์ก็ตรวจแล้วนี่ และส่วนสำคัญของร่างกายของเราคือนี่เลย ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นนี้ ทุกคนจะควรจำไว้และเข้าไปสอบมหาลัย มัธยมนี้นะ เข้มงวดมาก ต่อไปทุกคนจด keyword สำคัญ ดู keyword นี้ ทุกคนจะต้องจำจนกว่าจะเข้ามหาลัย อาจารย์ครับมันบังข้างหน้า อ่ะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์เขียนใหม่ให้ ได้หรือยังลูก ได้แล้วครับ โอเค แล้วเรามาดูกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการจะเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นนักเรียนจดเข้าไปในหนังสือได้เลย ได้เลย อะไรของน้องหมีเนี่ย โอเค ตรงนี้นั้นสำคัญมากๆ นักเรียนพอจะทราบอันนี้ไหม ถ้าทราบแล้วดูตัวหนังสือเข้มๆที่อาจารย์ได้เขียนไว้ อาจารย์ขออนุญาตขีดเป็นสีแดง ตรงนี้ ส่วนอาจารย์ขีดทับนั้นไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้นั้นสำคัญในการสอบเข้ามหาลัยที่สุดในโลก อาจารย์ผมทดสอบว่าข้อ A นั้นไม่ได้สำคัญ แต่ที่มันเป็นจุดตรงนี้สำคัญที่สุด เพราะว่ามหาลัยมีแบบนี้ยากมาก โอเค พวกเธอจบคาบแล้ว ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนึ่งด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ